Uh, this. Keep 'em both in the tuck. Uh, this.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานเทพแห่งการขจัดอุปสรรคและเทพแห่งศิลปะ พระพิฆเนศ เทพที่มีหัวช้างและเรื่องราวสุดว้าวที่คุณไม่ควรพลาด ก่อนที่เราจะเริ่มลุยกันลึกๆ ผมขอชวนทุกคนมาฟังถึงต้นกำเนิด และความสำคัญของพระพิฆเนศกันก่อน พระพิฆเนศนั้นมีการเกิดที่แปลกและน่าสนใจครับ บางคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าพระพิฆเนศไม่ได้เกิดจากความเป็นเทพในตอนแรก แต่เป็นการสร้างขึ้นโดยพระแม่อุมา ที่อยากให้ลูกชายคนนี้ช่วยเฝ้าประตูขณะอาบน้ำ แต่เรื่องราวก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะเมื่อพระอิศวรกลับมาที่บ้าน และพบว่ามีผู้ชายแปลกหน้าเฝ้าประตู จึงเกิดการเข้าใจผิด และการตัดศีรษะ ใช่แล้วครับ พระอิศวรต้องตัดศีรษะของพระพิฆเนศทิ้งไป จนกระทั่งพระอุมารู้ และก็โกรธจนร้องขอให้พระอิศวรทำให้ลูกชายกลับมา ในที่สุดพระอิศวรจึงส่งคนไปหาหัวของสัตว์ตัวแรกที่เจอ และได้หัวช้างมาใส่ให้กับพระพิฆเนศ ท่านจึงกลายเป็นเทพที่มีหัวช้างกับร่างมนุษย์อย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ หลายๆ คนคงรู้จักพระพิฆเนศในฐานะเทพแห่งการขจัดอุปสรรคกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเริ่มธุรกิจใหม่ การเดินทาง หรือแม้แต่การแต่งงาน พระพิฆเนศเป็นเทพที่คนส่วนใหญ่เลือกขอพรเมื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีคำกล่าวว่าทุกครั้งที่มีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิต ให้หันไปบูชาพระพิฆเนศ พระองค์จะช่วยขจัดทุกอุปสรรคให้ผ่านพ้นไป นี่คือเหตุผลที่ทำไมพระพิฆเนศถึงได้รับความนิยมในการขอพร เรื่องการเริ่มต้นใหม่และความสำเร็จต่างๆ พระพิฆเนศไม่ใช่แค่เทพแห่งการขจัดอุปสรรคเท่านั้นนะครับ ท่านยังเป็นเทพแห่งศิลปะและวิทยาการด้วย หากใครที่เป็นศิลปิน หรือชื่นชอบการสร้างสรรค์งานศิลปะ พระพิฆเนศคือเทพที่จะให้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานใหม่ๆ โดยเฉพาะในวงการดนตรีและการเขียน ตำนานหนึ่งเล่าว่า พระพิฆเนศได้รับการแต่งตั้งจากพระวิษณุให้เขียนมหาภารตะ ซึ่งเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดีย ท่านเป็นผู้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยหัวช้าง พระพิฆเนศไม่ได้เป็นเพียงเทพที่ได้รับความนิยมในอินเดียเท่านั้นนะครับ พระองค์ยังได้รับความเคารพจากผู้คนในหลายๆประเทศในเอเชีย ในประเทศไทยก็มีการบูชาพระพิฆเนศกันอย่างแพร่หลาย พอเราเดินผ่านวัดหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ มักจะเห็นพระพิฆเนศตั้งอยู่ในบริเวณนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการขจัดอุปสรรคและขอความเจริญรุ่งเรือง พระพิฆเนศจึงไม่ได้เป็นแค่เทพในศาสนาฮินดู แต่เป็นเทพที่ได้รับความเคารพจากผู้คนทั่วโลกอย่างแท้จริง การบูชาพระพิฆเนศนั้นมีหลายวิธีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการถวายขนมโมทกะ เป็นขนมหวานที่พระพิฆเนศนั้นชื่นชอบ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลพิฆเนศชา หรือเทศกาลที่เฉลิมฉลองการเกิดของพระพิฆเนศ คนที่บูชาพระพิฆเนศจะมีความหวังในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การงาน หรือชีวิตส่วนตัว สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือพระพิฆเนศไม่ได้ถูกบูชาด้วยแค่ดอกไม้หรือขนม แต่ผู้ที่บูชาท่านจะมีพิธีกรรมเฉพาะ เช่นการถวายกล้วยหนึ่งลูก เพราะท่านชอบกล้วย หรือขนมโมทกะซึ่งเป็นขนมโปรดของท่าน หลายๆคนที่ขอพรพระพิฆเนศในเรื่องการเรียน การสอบหรือการงาน ท่านมักจะช่วยให้เส้นทางราบรื่น แต่การขอพรจะได้ผลหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความจริงใจด้วยครับ และทุกคนรู้ไหมครับ ว่าที่เราเห็นรูปลักษณ์ของพระพิฆเนศในทุกวันนี้ มันยังมีความหมายที่ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ของท่าน หัวช้างแสดงถึงปัญญา ความเข้าใจลึกซึ้ง ความอ่อนโยน และการแก้ปัญหาที่ไม่ธรรมดา งวง ใช้แทนการมีความสามารถในการจับปัญหาทุกๆด้าน อย่างละเอียดและมีความยืดหยุ่น หนูพาหนะของท่านเป็นสัญลักษณ์ของการเล็ดลอดไปในที่แคบๆซึ่งหมายถึงการข้ามอุปสรรคหรือข้อจำกัดที่เกิดขึ้น พระพิฆเนศจึงกลายเป็นเทพที่ไม่เพียงแค่มีอำนาจ แต่ยังเป็นเทพที่แสดงถึงความรอบคอบและความคิดที่ลึกซึ้ง ซึ่งทุกวันนี้หลายคนบูชาท่านเพื่อขอพรให้สมหวังในสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ๆ ส่วนคาถาที่ใช้บูชาพระพิฆเนศสั้นๆนะครับ โอมศรีคเนสายะนะมะหา ลองท่องด้วยใจนิ่งๆ แล้วอธิษฐานจากใจครับ ไม่ต้องพิธีรีตองมากแค่จริงใจก็พอ สุดท้ายนี้บางสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่แค่พรจากเทพนะครับ แต่คือความเชื่อว่าเราทำได้ และพระพิฆเนศก็เหมือนเป็นพลังใจ ที่คอยบอกว่าทุกอุปสรรคมันข้ามได้เสมอ ถ้าเรามีสติ ปัญญา และความพยายาม ก็หวังว่าเรื่องเล่าวันนี้จะให้พลังดีๆกับทุกคนนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวสายมูตำนานเทพเจ้าแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ